สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Big Data นะครับ Big Data ข้อมูลใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องมาเดินในสายของธุรกิจบ้างแล้วนะครับ เราเลือกใช้ Hadoop แล้ว
ใช้ Hadoop ค่ะ
นะครับตัดสินใจเลือกแล้ว เลือกมาด้วยความฟรีนะครับ
ฟรี
แล้วคราวนี้ผมอยากจะรู้ว่า Hadoop เนี่ยช่วยธุรกิจอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ อย่างรูปนี้นะคะ เราจะเอา Hadoop ไปประยุกต์ใช้นะคะ รูปนี้ก็คือมีช้างอยู่ตรงกลางในส่วนตรงนี้ของเราแล้ว
อืมครับผม
ฝั่งซ้ายมือตัวนี้คืออะไรนะคะ ฝั่งซ้ายมือในที่นี้ก็คือมีข้อมูลที่เข้ามานะคะ สังเกตว่ามี สอง ข้อมูล
ครับ
นะคะ อันบนกับอันล่างตัวนี้ของเราต่างกันยังไง อย่างรูปบนนะคะ ข้อมูลจะลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น traditional นะคะข้อมูลแบบเดิม
ครับ
เก็บเป็นถังแบบนี้ก็คือพวก database ต่างๆทุกองค์กรเนี่ยนะคะต้องมี
อืม
Database อยู่แล้ว ดังนั้นคือเอาข้อมูลแบบนี้เข้ามาได้
ครับ
รวมทั้งนะคะ ถ้าจากรูปนี้เราใช้คำว่า new data source นะคะ ก็คือข้อมูลใหม่ๆ เช่นอะไรบ้าง จะสังเกตฝั่งขวามือตรงนี้เลย
โอ้ยกลุ่มโซเชียลมีเดีย
โซเชียลคุ้นๆเลยใช่ไหมเอ่ย Facebook Instagram Twitter ทั้งหมดเลยนะคะ
คุ้นๆครับคุ้น อาครับ ครับ
พวกนี้ค่ะส่งข้อมูลเข้ามา แล้วเราเอา Hadoop นะคะมาทำหน้าที่ในการจัดการนะคะ
ครับ
Hadoop ณที่นี้อาจจะหมายถึงพวก Ecosystem เอามาช่วยด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้อันกลางตัวนี้คืออะไรบ้างนะคะ วิธีในการเก็บข้อมูลในรูปแบบเดิมของเราเนี่ยนะคะ คือเอา Hadoop มาช่วยเราในการประมวลผล
ครับ
นะคะ เอามาทำการวิเคราะห์คำว่า Data Mart เนี่ยนะคะ เอามาใช้ในการทำการพวกวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกการค้าขาย
ครับ
นะคะในธุรกิจต่างๆได้เลยนะคะ
อืมครับ
สุดท้ายนะคะได้ผลลัพธ์ออกไปเช่น องค์กรอาจจะเอาไปใช้ในการทำนายข้อมูล โชว์ผลลัพธ์ออกมาเป็นกราฟให้กับ User แต่ละคนนะคะ
อือฮึ ครับ
ณตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราทำงานหรือได้ยินกันบ่อยๆ คือ Hadoop เอามาช่วยเราในการวิเคราะห์คนนะคะเนื่องจากคนมีความต้องการมีความชอบที่แตกต่างกัน ถ้าเราทำให้ลูกค้าเกิดคำที่เรียกว่า loyalty คือ
อือฮึครับ
จงรักภักดีกับองค์กร
อา
เขาจะอยู่กับ Product หรือสินค้านั้นๆตลอดไป
ครับ
Hadoop เอามาช่วยได้นะคะเช่นกันนะคะ
อะฮะ อือฮึ ครับผม
ถ้าอันบนคืออะไรนะคะจะมีคำนี้ค่ะ อี ดี ดับเบิลยู นะคะ
ครับ
E ตัวนี้คือ Enterprise นะคะ Data อ่า D คือ Data W คือ Warehouse นะคะคือข้อมูลที่เป็นคงคลังและมันใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคะเก็บสินค้าเก็บกระบวนการในการจัดส่งสินค้าการผลิตนะคะ
Warehouse ครับ อืมครับ
งั้นเอามาเข้า Data Mart เอามาทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เช่นกันได้ในส่วนของวิเคราะห์ความต้องการให้กับ User นะคะคำว่า User ของเราตัวนี้อาจจะไม่ใช่เป็นคนอย่างเดียวนะ
อือฮึ ครับ
อาจจะเป็นแต่ละบริษัทคู่ค้าของเขาอาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจของเขาอะไรพวกนี้ก็ได้ มีตัวอย่างนะคะในส่วนของเออการนำนะคะ Big Data นะคะไปประยุกต์ใช้ อันนี้คือใช้งานจริงเลยค่ะในชีวิตประจำวันแต่เขาเป็นชีวิตประจำวันของชาวประมงที่ประเทศอิตาลี
อืม ครับผม อา คือปกติเขาหาปลาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
โจทย์ หาปลาอยู่แล้วอันนี้เป็นเมืองเมืองสวยด้วย
แล้วทำไมถึงต้องเอา
เมืองชื่อว่าบาลีนะคะเมืองนี้คือเขาทั้งเมืองเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวพร้อมทั้งหาปลา
เออ ครับ ครับ
ตอนก่อนปัญหาของเขาคือว่าชาวประมงอะค่ะ
อืม
ก็ออกไปหาปลานะคะไปหาปลาปุ๊บนะคะเนื่องจากเป็นหมู่บ้านชาวประมง
ครับ
มีชาวประมงหลายกลุ่มเรือหลายลำเลยนะคะ
ครับ
แต่ละเรือแต่ละลำก็ต้องใช้เทคโนโลยีคือให้ลำใหญ่ ๆไว้ค่ะอาจารย์เพื่อจะได้เอาปลากลับเข้ามาขายได้เยอะๆ
อาครับ อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ มีเรือใหญ่นะคะออกไปหาปลา
ครับ
คนก็เอาไปเยอะนะคะ พอได้ปลามาเต็มลำเรือ สุดท้ายเอากลับมาขายค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืมครับ
พอเอามาขายปุ๊บ เนื่องจากว่าหลายลำไปแข่งกัน
ครับ
เอาเรือเอาปลาได้ขึ้นมา
อือฮึ
ปลาที่ลูกค้าต้องการไม่ตรงกับที่ชาวประมงหามาได้
ครับ อ๋อ
เกิดผลเสียคือว่า งั้นปลาที่ได้ตรงนี้นะคะทำไงบ้าง ทิ้ง
คือหมายความว่าปลาที่ไปหามาเนี่ย ถึงได้เยอะมา แต่มันก็ไม่ ไม่ได้
ไม่ตรงใช
ไม่ตรงกับความต้องการขอ่งลูกค้าที่จะซื้อถูกไหมครับ?
พอมันไม่ไม่ตรงปุ๊บทำไงดี วิธีหนึ่งก็คืออาจจะเอาโยนทิ้งไป
<chuckles> โยนทิ้ง
โยนทิ้งอ่าวิธีที่สองคือเอาปลาที่ได้มาขายให้ถูกๆนะคะพอขายให้ถูกเสร็จปุ๊บไม่คุ้มเลยนะคะ
ครับ อือฮึครับ
ก็เลยเกิดปัญหา ดังนั้นชาวประมงทำยังไงนะคะ
อืม
มาใช้ Hadoop ค่ะ ชาวประมงมาใช้ Hadoop มาใช้
เอา
Big Data ในการจัดการ
เอาเอา Hadoop ไปทำอะไรอะครับ?
ตื่นเต้นนะ
เออ
<laughs> ตื่นเต้นคือว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาชาวประมงออกเรือไปนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะเขาร่วมกับบริษัท ไอ บี เอ็ม นะคะตอนนี้ทาง
ครับ
ไอ บี เอ็ม ก็หันมาทำธุรกิจนี้นะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลของพวก Big Data ด้วยนะคะ สิ่งที่ ไอ บี เอ็ม ทำให้กับชาวประมงที่นี่คือทุกเรือนะคะ ที่จะออกไปหาปลาติด
ครับ
จี พี เอส
อา ก็รู้แล้วสิว่าจะต้องไปเอ่อ
อ่ารู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนใช่
ครับผม
ยังไม่พอนะคะ ยังรู้อีกว่าณตำแหน่งที่เรือไปอยู่เนี่ยนะคะ มีปลาอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง
อืม ครับ
ยังไม่พออีก มีอีกค่ะ มีอีกก็คือว่าในแต่ละเรือมีจอมอนิเตอร์ ลูกค้าอยู่บนฝั่ง
ครับ
อยากกินปลาอันนี้
คือ
สั่งไปเลยบนเรือ
อ้าวลูกค้าสามารถที่จะบอกความต้องการได้เลยใช่ไหมค่รับว่า
ใช
เอ่อ เขาอยู่บนฝั่งเนี่ยอยากได้ปลาประเภทนี้ส่งข้อมูลไปได้เลย
ปลานี้กี่ถ้าอย่างพวกร้านค้าใช่ไหมคะ บอกเลยว่าวันนี้ค่ะ
ครับ
จะมีงานนั้นงานนี้นะคะ อยากได้ปลาประเภทนี้ ให้ชาวประมงไปหาปลาที่ได้มา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อือฮึครับ
ปลาตรงกับความต้องการลูกค้า
ไม่ต้องเหลือทิ้งเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ต้องเหลือทิ้ง ไม่ต้องเหลือทิ้งแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาขายราคาถูกๆอีกแล้วนะคะยังไม่พอนะคะ
อือฮึ ครับ
ชาวประมงไปในบริเวณที่มีปลาเหล่านั้น ไม่ต้องไปเสียเวลาเอาปลาอื่นหรือสิ่งอื่นติดมาด้วย
อือฮึ ครับ
พอได้มาปุ๊บ ชาวประมงสามารถประมวลผลหรือวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นแบบ real time ค่ะทันทีทันใดได้เลยนะคะ
อืมครับ
ส่งผลให้สั่งออเดอร์เข้าไป โชว์ภาพเป็นจอ Visualize สวยๆ ขึ้นมา
อะฮะอะฮะครับ
เอาปลาอันนี้เท่านี้นะคะ ปลาอันนี้อยู่ตรงตำแหน่งไหน
อืม
วิเคราะห์ได้อีกด้วยไม่ต้องจับปลามาใช่ไหมคะตอนก่อนคืออ้าวปลาหายแล้วปลาหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
เกิดปัญหาในส่วนของธรรมชาติของเราอีก
ครับ
งั้นตอนนี้ค่ะความต้องการของผู้บริโภคกับในส่วนของการเอาเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้นะคะ
ครับ
matching กันเลย ตรงกับความต้องการเลย นี่คือกรณีหนึ่งนะคะที่เอาไปประยุกต์ใช้ และตอนนี้ทำให้นะคะ หมู่บ้านนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับทรัพยากรทางสัตว์น้ำของเขานะคะการจัดการในส่วนของ
ครับ
ไอ บี เอ็ม เอาเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ค่ะ
อืม สรุปส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าธุรกิจใดๆก็ตามนะครับ เป็นความ เอ่อ เป็นความต้องการของลูกค้านะครับ เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลนะครับที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ไปออกแบบไปสร้างความต้องการหรือไปสร้างธุรกิจใหม่ๆได้นะครับ โดยใช้ Hadoop เนี่ยเป็นตัวช่วยพวกเรานะครับ
Hadoop